ดับทุกข์ทั่วลา แหล่งบ้าน แดนไทย เจ็ดสิบปี เปี่ยมล้น ลือไกล ของราช ทรงชาติชัย แส่ซอง ดอนดอยถิ่นพองไพ พองพึก หวังพัฒนาพี่น้อง ให้ฟ้า ประชาชน ทรงเป็นบุญยอดลา ฟ้า ดิน แปลงร่างสู่ธานิน ดับไข้ ทรงเปี่ยมเมตตาริน รับราช ทุกแล พระวิสุทธิเทพไทยพ่อเจ้า ภูมิพล ทศพิตรธรรมราช รุ่งเรืองรอง พระมิ่ง ประทีปทอง ส่องลา ท้าเกียรติคุณปอง ไทยราช ทรงดับทุกข์ภัยฟ้า เฟื่องฟุ้งพดุงไทย พระ มหาบพิตรเจ้า จอมไทย ทรงเดชบุญหนุนไทยชั่วลา ขอพระวร มโนมัย วิโมกข์ ทาสถิต สวรรค์ฟ้า กับเก้า นิรันดร วันนะวมินทร มหาราช รัฐบาลประกาศ ราชสดุดี สิบสามตุลาคม กราบบังคมทุกปี เป็นวันอนุสรณ์นี้ดิถี สวรรคาลัย พระราชกิจ สถิตตั้ง ถาวร พระราช หฤทัยอาทร ทั่วยาว ขอท้าสถิตไทยบวร สวัยสวัสดิ์ ขอกราบลงแทบเท้า ผู้ทะเรศลา ฟ้า ดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า มูลนิธิปริยนธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย และปริยนธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ ของสมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี ประพันธกรโดยดร.บำรุงพันธ์อุบล อุปนายกห้าฝ่ายต่างประเทศ ขับเสภาโดยนาง ดร.กัญญารัตน์ คำคุณเมือง หัวหน้าสำนักงานปริยนธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย